พี่ไม่ได้เห็นใช่ป่ะว่าแบบแก้มบุ๋มเป็นคนที่แบบชอบทำงาน
อืมอืม
แบบเราก็ชอบเลี้ยงหมา
อ่า
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้คือชอบเลี้ยงหมามากหมานี่คือเขานางซื้อตัวเป็นแสนนะ
ครับ
กี่แสนก็ยอมแพงสุดนี่เท่าไหร่นะแก้มบุ๋ม
แสนห้าแต่ว่ามันสามตัว
โอ้โห
แมวเหรอ
โอ้ถ้าแมวแมวสองแสนห้า
แมวสองแสนห้าใช่มันแพงมาก
คือเห็นไหม ทุ่ม ซื้อที่ซื้อทางให้หมาให้แมวอยู่กี่ล้านไม่เกี่ยง
อ่า
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจว่าทำไมแก้มบุ๋มเนี่ยไม่ยอมจ่าย
กางเกงในหรือเปล่ากางเกงในหรือเปล่า
ไม่ ยิ่งกว่านั้น ยางรถยนต์ยางรถยนต์
มา ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนคือยางไม่ยอมเปลี่ยนก็ใช้ไปเรื่อยๆ
ไม่ยอมเปลี่ยนใช้ไปเรื่อยๆแล้วช่วงนั้นน่ะหน้าฝนป้าก็แบบอยากให้เปลี่ยนยางรถยนต์เถียงป้าบอกว่ามันมีสี่ล้อเดี๋ยวมันก็ดุนๆกันไปนั่นแหละ
อ๋อเขาคิด concept เหมือนโต๊ะไง
ใช่แล้วก็
โต๊ะมันมีสี่ขาหายไปขาหนึ่งมันก็ยังตั้งเป็นโต๊ะได้อยู่
แล้วก็ขับช้าๆบอกให้คนขับรถอ่ะขับรถช้าๆเพราะยางอ่ะไม่มี
ว่าจะใส่ไม่มัน
มันคิดว่าสิ้นเปลือง
มันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองแต่ยางมันแพงอ่ะยางมันแพงอ่ะ
พี่วิลลี่เห็นปะ
ยางอะไรวะยาง
เห็นปะ
ยางล้อรถมันแพงอ่ะมันแบบรวมๆกันมันก็หลายหมื่นอ่ะเราก็เลยแบบพ่อถ้าเปลี่ยนใหม่เลยอ่ะมันก็แพงมือสองมีไหมพ่อก็ช่วยหามือสอง
ยางเนี่ยนะ
ใช่พ่อบอกว่าอันนี้สภาพดีได้อยู่มือสองเราก็รู้สึกว่าโอเค
คือ
แต่ว่าก็ไม่ได้จ่ายนะคะสุดท้ายเพราะว่าพ่อซื้อให้วันเกิดแทน เพราะว่าหนูไม่เปลี่ยนเขาก็เขาก็แบบเขาก็ยังกตัญญูกับหนูกตัญญูกับหนูอะรอรถอะ
เราไม่รู้เรื่อง
ยางรถฉันทันอยู่
เพราะว่าเพื่อนหนูอะเปลี่ยนรถใหม่อะยางแตกตลอดเลยคนอื่นก็ยางแตกแต่รถหนูแบบมือสองก็ยังยางไม่แตกโอเค
เขากตัญญูกับเรา
เขากตัญญูกับเรา
เนี่ยแล้วทุกวันนี้ใช้ยางรถมือสองปะ
มือสองเขาที่พ่อให้เปลี่ยนให้วันเกิด
ไอ้บ้า
คือผมพูดอย่างนี้ก่อนนะ
เมื่อปีที่แล้วด้วยใช่
ปีที่แล้วด้วย
มีคนใช้ยางรถมือสองด้วยเหรอ
มีเยอะแยะพี่เต๊บ
จริงเหรอ
มันมียางเปอร์เซ็นต์เขาเรียกยางเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ยางเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่พี่อยากจะบอกอย่างนี้แก้มบุ๋มในอุปกรณ์รถยนต์ทั้งหมดเลยมันมีแค่ยางรถยนต์นะที่แตะพื้นอยู่ที่เหลืออยู่เนี่ยมันลอยอยู่ประหยัดน้ำมันเครื่องประหยัดอะไรต่ออะไรพี่ไม่ว่ายางเนี่ยไม่ได้
ไม่แต่เราไม่ได้ขับเร็วไงเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพ
นะมันเถียงมันเถียงมันเถียง มันเถียง
เราอยู่กรุงเทพรถมันไม่ไม่ได้ขับไปไหนเร็วอยู่แล้วอะ
ไม่ออกต่างจังหวัดเลย
ไม่ออกออกก็เอารถคนอื่นเพราะว่าเดี๋ยวกิโลเราขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวกิโลเราขึ้น ทุกวันนี้โมโหแม่มากที่แม่เอารถไปใช้เพราะว่าแม่ชอบขับไปต่างจังหวัด
โอเค
กิโลรถมันขึ้นแล้วเวลาขายเดี๋ยวมันไม่ได้ราคา
อ๋อ ไม่ได้ราคา แมวสองแสนห้าไม่ว่าแต่กิโลลดขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวซื้อที่สามตัวด้วยนะแสนแสนห้าซื้อที่สามตัว
ซื้อที่สามตัว